เตรียมตัวให้พร้อม สภาพอากาศในประเทศไทยวันนี้กำลังสร้างความวุ่นวายขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับความหนาวเย็นในภาคเหนือตอนเช้า และฝนหนัก พร้อมคลื่นลมแรงในภาคใต้ ที่อาจกระทบชีวิตประจำวันของคุณอย่างไม่คาดคิดแต่รอให้ฉันเล่าประเด็นสำคัญให้ฟังก่อนนะ วันนี้คือวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ตามข้อมูล จากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งมีคำพยากรณ์อากาศสำหรับช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยทั่วประเทศจะเห็นฝนเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับฝนตกหนักในบางจุดอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง นอกจากนี้ในตอนเช้าของภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นอยู่เพราะมีระบบที่เรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งเป็นเหมือนหลุมความดันอากาศที่ต่ำกว่าปกติปกคลุมอ่าวไทย ตอนบนมันทำงานรวมกับลมพัดสอบจากทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ที่ครอบคลุมภาคเหนือ ในขณะเดียวกันมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนหรือ ความกดอากาศสูง ปกคลุมประเทศไทย ตอนบนอีกด้วยเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เหมือนกับไฟฟ้าช็อตทางธรรมชาติที่ดึงดูดความชื้นและฝนมารวมถึงลมที่พัดแรงขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ทำไมภาคเหนือจึงยังเย็นในตอนเช้าแม้จะมีฝนเพิ่มขึ้นก็ตาม แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป นอกจากความเย็นแล้วฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่อาจนำมา ซึ่งความเสี่ยงที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ กรมอุตุนิยมวิทยาแนะนำให้เกษตรกรเตรียมป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจเกิดกับผลผลิตทางการเกษตร เช่นพืชผลที่อาจเน่าเสียหรือถูกน้ำท่วมรวมถึงการดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อาจทำให้เกิดโรคหวัดหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้น ควรเพิ่มความระมัดระวังขณะเดินทางผ่านพื้นที่ที่มีฝนตก เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุ จากถนนลื่น หรือทัศนวิสัยต่ำ และระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันในบางจุด ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนมักมองข้าม แต่จริงๆ แล้วสามารถป้องกันได้ด้วยการติดตามข่าวสารล่าสุด สำหรับภาคใต้นั่นคืออีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เพราะยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง และประชาชนควรเตรียมพร้อมรับมือกับความแรงของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบน ซึ่งกำลังเพิ่มความรุนแรงขึ้นทำให้คลื่นลมในอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงถึงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูงราว 1 เมตร แต่เมื่อมีพายุฝนฟ้าคะนองก็อาจทะลุ 2 เมตร ได้เช่นกันชาวเรือในบริเวณเหล่านี้ ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการออกทะเลในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดการถกเถียง บางคนอาจเห็นว่าการพยากรณ์อากาศเหล่านี้เป็นเพียงการเตือนภัยธรรมดาแต่บางคนอาจมองว่ามันสะท้อนถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกที่รุนแรงขึ้น ซึ่งอาจนำมาสู่คำถามใหญ่ๆว่า เราควรเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้มากขึ้น หรือแม้แต่การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อพยากรณ์ที่แม่นยำขึ้น แต่มาดูรายละเอียดพยากรณ์สำหรับแต่ละภาคกันเลย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจและวางแผนได้ดีขึ้น เริ่มต้นที่ภาคเหนือ ในตอนเช้าจะมีอากาศเย็น โดยมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุมประมาณ 60% ของพื้นที่ และฝนตกหนัก ในบางแห่ง เช่น จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-24 องศาเซลเซียส และสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส บนยอดดอยจะหนาวจัดโดยอุณหภูมิต่ำสุด 8-17 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองครอบคลุม 60%ของพื้นที่ พร้อมฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น จังหวัดหนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บนยอดภูจะเย็นถึงหนาว โดยต่ำสุด 15-19 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองครอบคลุม 70%ของพื้นที่ และฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองครอบคลุม 70%ของพื้นที่ พร้อมฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งอาจสูง 1-2 เมตร และมากกว่า 2 เมตร ในพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองครอบคลุม 60%ของพื้นที่ พร้อมฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส สูงสุด 29 ถึง 34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นไปลมแปรปรวนเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร หรือมากกว่าในฝนฟ้าคะนองตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันตกเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หรือทะลุ 2 เมตร ในฝนฟ้าคะนอง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองครอบคลุม 70%ของพื้นที่ พร้อมฝนตกหนักในบางแห่ง เช่น จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส สูงสุด 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไปลมแปรปรวนเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร หรือมากกว่าในฝนฟ้าคะนองตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงเหนือเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หรือทะลุในฝนฟ้าคะนอง สุดท้ายกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองครอบคลุม 70% ของพื้นที่ พร้อมฝนตกหนักในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อช่วยให้ทุกคนเตรียมตัวได้อย่างเหมาะสม แต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการพยากรณ์เหล่านี้แม่นยำเพียงพอหรือไม่ โดยเฉพาะในยุคที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นจากปัจจัยต่างๆ เช่น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเตือนภัยเหล่านี้เพียงพอต่อการป้องกันภัยธรรมชาติ หรือเราควรลงทุนมากขึ้นในการวิจัยและเทคโนโลยีเพื่อทำนายแม่นยำขึ้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจและช่วยการหาทางออกที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน